เชื่อว่าช่วงสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆหลายคนเริ่มตื่นเต้นกันแล้วว่าวันเสาร์นี้วันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้ปกครองจะพาไปเที่ยวที่ไหนไปร่วมงานที่ไหนต้องบอกว่าทุกหน่วยงานนะคะทั้งภาครัฐและเอกชนเนี่ยร่วมกันเตรียมความพร้อมในการจัดงานอย่างเต็มที่ ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีเองได้มีโอกาสมอบโอวาทให้กับเด็กและเยาวชนดีเด่นนะแล้วก็ย้ำเตือนด้วยว่าเด็กๆในปัจจุบันนี้ควรระมัดระวังมากยิ่งขึ้น เรื่องของการใช้เทคโนโลยีไม่ให้ครอบงำหรือว่าชี้นำการดำเนินชีวิตแล้วก็กำชับนะคะว่าให้นำหลักค่านิยม สิบสอง ประการมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมอบโล่รางวัลและประกาศเกียรติบัตรแก่เด็กและเยาวชนดีเด่นนะคะซึ่งเป็นผู้ที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนด้วยกัน เพื่อเป็นเกียรติประวัติแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดี พร้อมกันนี้ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มอบโอวาทตอนหนึ่งนะคะโดยระบุว่าเด็กและเยาวชนถือว่ามีความสำคัญต่อการพัฒนาชาติในอนาคตจึงจำเป็นที่ทุกคนต้องช่วยกันปลูกฝังสิ่งที่ดีให้กับเด็กและเยาวชน ซึ่งการตั้งคำขวัญวันเด็กปีนี้ว่าความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคตถือเป็นการสื่อความหมายควรปลูกฝังเรื่องคุณธรรมควบคู่กับการเรียนเพื่อให้เยาวชนเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต นายกรัฐมนตรียังเรียกร้องนะคะบอกว่าเด็กๆและเยาวชนเนี่ยควรนำค่านิยมหลัก สิบสอง ประการไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อสังคมที่ดีโดยรัฐบาลก็ตั้งเป้าค่ะทำให้ประเทศมีความมั่นคงยั่งยืนภายใน ห้า ปีข้างหน้าแล้วก็เตือนเด็กๆนะคะว่าให้ใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์และรู้เท่าทันกับโลกที่เปลี่ยนแปลงด้วย
เราต้องอย่าให้เทคโนโลยีนั้นมาชี้นำเรา มันเป็นเครื่องมือ ในการที่เราทำให้ดำรงชีวิตได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น ทันสมัยขึ้นแต่อย่าให้สิ่งเหล่านั้นมาครอบงำเราไม่ว่าจะเป็นเกมไม่ว่าจะเป็นการพนันไม่ว่าจะเป็น ยาเสพติดไม่ได้เหล่านี้ทำให้เราทำให้ประเทศชาติถอยหลังทั้งหมด มันก็เป็นบ่อกเกิดของการอาชญากรรม นะความเลวร้ายทั้งสิ้นทั้งปวง เพราะมันต้องหาเงินใช้หนี้ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนต้องมีสตินะมีสติ มันมีอยู่ในข้อหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมของสิบสองประการนะค่านิยมนั่นแหละคือสิ่งที่ลุงอยากฝากไว้ว่า ทั้งสิบสองข้อทำให้ได้ทุกข้อ
ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เด็กๆทั้ง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนนะมีความสุขกับท่านนายกรัฐมนตรีเพราะว่ามีความเป็นกันเองแล้วก็ใส่ใจดูแลเด็กๆด้วยขณะเดียวกันค่ะสำนักโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะเขาก็ได้นำสคสกว่าพันใบแบบที่เห็นเนี่ยแหละค่ะจากเด็กๆทั่วประเทศที่ส่งมาถึงท่านนายกรัฐมนตรีมาเผยแพร่ต่อสื่อมวลชนก่อนนะก่อนที่จะนำสคสทั้งหมดไปจัดเป็นบอร์ดนิทรรศการในงานวันเด็กแห่งชาติในวันเสาร์นี้ค่ะที่จะจัดไว้ที่ทำเนียบรัฐบาลด้วย นอกจากนี้นะคะที่ทำเนียบรัฐบาลเด็กๆน้องๆคนไหนมีโอกาสไปค่ะก็จะได้เข้าไปในห้องทำงานท่านนายกด้วยเขาจะให้นั่งเก้าอี้นะคะแล้วก็ทดลองการเป็นนายกรัฐมนตรีหนึ่งวันในหนึ่งปีและที่สำคัญครั้งนี้เขาเตรียมรูปถ่ายนายกรัฐมนตรีขนาดเท่าตัวจริงเอาไว้ให้น้องๆได้ร่วมถ่ายรูปด้วยค่ะ
ก็เรียกได้ว่างานนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลก็มีความสนุกสนานกันแน่นอนนะคะในวันเด็กแห่งชาติปีนี้
ค่ะ
สิบ มกราคมวันเสาร์ที่จะ